กราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆและก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 23 นี้นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 0 ตัววินนะคะให้เป็น 1 2 3 แล้วให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัว 03 02 01 เลข 3 ตัว 9 2 3 สายรูดตัวเดียวให้รูด 0 นะคะ ต่อมาจะเป็นฮานอยพิเศษของวันที่ 23 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 2 วิน 3 4 5 35 นี้ให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 23 24 25 สายรูดตัวเดียวให้รูด 2 นะคะ เลข 3 ตัว 5 2 3 ฮานอยปกติของวันที่ 23 ให้วิ่ง 8 9 0 1 2 ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัว 80 81 82 สายรูดตัวเดียว รูด 8 นะคะ เลข 3 ตัว 9 1 8 นะคะ และฮานอย VIP ของวันที่ 23 วิ่ง 4 6 7 8 9 ให้ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะ 47 48 49 สายรูดให้รูด 4 นะคะ เลข 3 ตัวจะให้เป็น 4 8 9 นะคะ และถ้าใครสนใจสินค้า มงคลธูปท้าวเวสสุวรรณบัตรคุดท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สูตรคำนวณหวยหุ้นพลิกชีวิตนะคะ ให้ทุกคนทำการกดไปใต้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และทำการเลือกทำการสั่งซื้อได้เลยนะ และก็ทักมาว่าขอเข้าห้อง VIP นะคะ จะดึงเข้าให้นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ